สุดยอดครับเจเกนคล็อปป์สุดยอดอีกแล้วนะครับในเกมเมื่อคืนนี้สิ่งที่เขาได้แก้เกมสิ่งที่เขาได้ทำให้เห็นนะครับถึงระดับความเป็น เวิลด์คลาส ของเขานะครับในการคุมทีมในการพาลิเวอร์พูลนะครับบุกไปถล่มทีมอย่างบอร์นมัธ สี่ศูนย์ ด้วยกันนะครับย้อนกลับไปก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นครับลิเวอร์พูลต้องเจอกับปัญหานะครับเอสของทีมนะครับอย่างโมซาลาห์ต้องไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น นักเตะมิดฟิลด์แดนกลางนะครับอย่างวาตารุเอนโดก็เดินทางไปรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นในศึกเอเชียนคัพไหนจะมีนักเตะอย่างโซบอสไลอีกที่หายไปนะครับรวมไปถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหายไปถึงสี่คนด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้ครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนทีมอย่างบอร์นมัธที่ไวตาลิตี้ซึ่งผลงานช่วงหลังครับโอ้โหทีมอย่างบอร์นมัธผลงานยอดเยี่ยมมากครับเป็นช่วงที่พวกเขาดีที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับเพราะลงเล่นไปเก้าเกมหลังสุดทุกรายการทีมอย่างบอร์นมัธชนะคู่แข่งไปเจ็ดนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าไม่ง่ายนะครับสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้นะครับ ก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าเริ่มเกมมาครับในครึ่งแรกลิเวอร์พูลครับก็มีโอกาสยิงบอร์นมัธแค่สี่ครั้งเท่านั้นนะครับตลอดสี่สิบห้านาทีแรกแล้วเข้ากรอบไปเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับครึ่งแรกก็ดูว่าโอ้โหเกมนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสเหมือนกันครับที่แต้มอาจจะหลุดลอยไปอาจจะหลุดมือไปนะครับหลังจากที่ตัวผู้เล่นหลายคนต้องไปรับใช้ชาตินะครับทีมก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์บอร์นมัธก็ผลงานดีแล้วลิเวอร์พูลครับโดนทีมอย่างอาร์เซนอลไล่จี้ติดขึ้นมาโดนแมนซิตี้ไล่จี้ติดขึ้นมานะครับอาจจะแบบว่าเหมือนเสียความมั่นใจไปได้นะครับมีแรงกดดันแต่เปล่าเลยครับในช่วงพักครึ่งไม่รู้เจเก้นคล็อปครับไปคุยอะไรกับทางนักเตะนะครับไม่รู้ไปพูดอะไรสักอย่างนะครับกลับมาในครึ่งหลังครับเล่นเป็นคนละทีมนะครับเปิดฉากมาก็โป้ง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 ไปสี่โป้งนะครับจบเลยครับลิเวอร์พูลครึ่งหลังนี่โอ้โหกลับมาเป็นลิเวอร์พูลที่เรารู้จักอีกครั้งหนึ่งครับมีโอกาสยิงไปสิบครั้งครับแล้วก็ได้มาสี่ลูกในวันนี้นะครับก็ต้องชมการจบสกอร์เลยครับของทางดาร์วินนูนเยสการจบสกอร์กันของทางดิโก้โชต้านะครับความขยันความมุ่งมั่นทุ่มเทการไล่บอลของผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกๆคนนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับสำหรับผมนะ ผมยกให้ดาร์วินนูนเยสนี่เป็น Man of the Match นะครับเพราะว่ายิงไปสองประตูแล้วก็มีส่วนกับประตูของลิเวอร์พูลทุกลูกนะครับเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนหนึ่งที่ผมชอบเลยนะผมใช้คำว่าผมชอบมากๆอีกคนหนึ่งเพราะว่าปีที่แล้วนะครับเขาโดนบูลลี่อย่างหนักนะครับจากฟอร์มการเล่นที่ถือว่าเล่นอาจจะไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังของแฟนบอลนะครับแต่ฤดูกาลนี้ครับเขากลับมาใหม่กลับมาด้วยความมุ่งมั่นไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายที่ดีขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงความมั่นใจที่ล้นเหลือนะครับถึงแม้ว่าช่วงแรกๆครับต้นฤดูกาลอาจจะโดนแซวอยู่บ้างครับจังหวะที่อาจจะไปทำหมูหกบ้างลูกที่ไม่ควรพลาดก็ไปยิงพลาดอะไรลักษณะแบบนี้ครับที่เป็นเป็นเครื่องหมายการค้าของดาร์วินนูนเยสครับแต่ก็ต้องชมนะครับว่าทางเจเก้นคล็อปเขามีวิธีในการดูแลนักเตะไม่ให้นักเตะเสียความมั่นใจนะครับแล้วก็นั่นแหละครับการที่เขาไว้ใจในตัวนักเตะมอบความมั่นใจให้กับตัวนักเตะให้โอกาสในการลงเล่น สุดท้ายครับนี่คือสิ่งที่ตอบแทนเจเกนคล็อปครับดาร์วินนูนเญซตอนนี้ครับกลายเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกคนแรกที่ยิงได้สิบประตูแล้วก็ทำถึงสิบแอสซิสต์ด้วยกันนะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะใครจะไปคิดเลยครับว่านักเตะอย่างดาร์วินนูนเญซเมื่อปีที่แล้วครับโดนบูลลี่แบบนั้นฤดูกาลนี้จะเป็นการเข้าสู่ฟอร์มที่โหดที่สุดอีกหนึ่งฤดูกาลสำหรับทางดาร์วินนูนเญซครับนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญอีกหนึ่งอย่างในฤดูกาลนี้เลยครับของทางลิเวอร์พูลนะครับส่วนการจบสกอร์นะครับของทางโชต้านี่ก็ยอดเยี่ยมก็คมกริบเหมือนกันนะครับนักเตะอย่างโชต้านี่ก็ตอนที่อยู่กับวูฟแฮมตันก็ดีแหละครับแต่ว่าพอมาอยู่ในมือของเจนคล็อปยิ่งไปอีกระดับหนึ่งเลยครับนักเตะอย่างแม็กอลิสเตอร์ก็คุมแดนกลางได้อย่างสุดยอดนะครับเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์จริงๆครับอยู่ในมือเจเกนคล็อปจะให้เล่นตัวรุกตัวบนก็ได้คุมเกมมิดฟิลด์แดนกลางก็ได้ได้หมดนะครับอยู่ที่กุนซือเลยครับนี่คือการจัดการบริหารที่ยอดเยี่ยมเกมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นโจโกเมสคิดดูดิโจโกเมสยังเก่งได้เลยในมือของเจเกนคล็อปนะครับคอนเนอร์แบรดลีย์เด็กไอ้ดาวรุ่งพวกนี้ครับทุกคนเก่งหมดนะครับในมือของเจเกนคล็อปครับนี่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นอย่างดีเลยครับว่าทีมที่มีกุนซือยอดเยี่ยมครับมันก็สามารถ พลิกสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ก็ไม่ต้องมาอ้างหรอกครับว่า ตัวนักเตะมีอาการบาดเจ็บตัวนักเตะไปรับใช้ชาติคุณเป็นผู้จัดการทีมครับไม่ว่าทีมคุณจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตามคุณเองก็ต้องพาทีมให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งคุณเป็นผู้จัดการทีมคุณก็ต้องมีหน้าที่ในการบริหารจัดการทีมนี่คือสิ่งที่ที่ถูกต้องครับคุณต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในมือของคุณให้เกิดประโยชน์มากที่สุดและนี่แหละครับคือตัวอย่างที่ดีมากๆของสุดยอดกุนซือของสุดยอดผู้จัดการทีมในยุคนี้อย่างเจเก้นคล็อปนะครับเมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งเกมหนึ่งที่โชว์เห็นถึงความเป็น world class ถึงเป็น กุนซือที่หลายๆคนยกย่องนะครับว่านี่คือหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดในโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับนั่นก็คือทางเจเก้นคล็อปนะครับก็ปรบมือดังๆฤดูกาลนี้ถือว่าสนุกแน่ๆได้ลุ้นกันยาวๆครับเพราะเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ก็กลับมาแล้วนะครับการได้นักเตะอย่างเควินเดบรอยกลับมาทำให้ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นเดี๋ยวถ้าได้นักเตะอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์มาอีกคนนึงแล้วก็โอ้โหฟัดกันยาวๆครับกับทางลิเวอร์พูลส่วนอาร์เซนอลก็ถือว่าโอเคกลับเข้าสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากถล่มคริสตัลพาเลซไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าจะได้ลุ้นแชมป์กันยาวๆไปจนถึงท้ายฤดูกาลนะครับอย่างนี้ครับมันถึงจะมันครับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกต้องลุ้นกันแบบนี้แหละครับก็ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับสามแต้มนี้ของลิเวอร์พูลครับแล้วก็ปรบมือดังๆกับการแก้เกมของเจเก้นคล็อปแล้วก็ มอบนิ้วโป้งครับสุดยอดมากดาร์วินนูนเญซเองสุดจริงว่ะ สุดยอดครับ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับหากใครอยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Swift นะครับ จี แอล Next นะครับ Next to the Edge ครับขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับตอนนี้ Suzuki มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้กับทุกๆคนเป็นโปรโมชั่นที่ถือว่าดีมากๆครับหากใครสนใจนะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าใครอยากจะขับรถคันนี้ด้วยตัวเองครับว่ามันดีมากน้อยขนาดไหนครับคุณไปขับได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ